รัชดาธนาดิเรกนะครับรองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีนะครับก็กล่าวในรายการแจงให้เคลียร์กับทีมโฆษกรัฐบาลนะพูดถึงการเปิดเรียน
อือฮึ
และก็การฉีดวัคซีนให้นักเรียนนักศึกษา
ครับ
นะครับบอกว่าในระดับอุดมศึกษานะครับทางกระทรวงการอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรม เห็นว่ามหาวิทยาลัยควรจะเปิดเรียนตั้งแต่วันที่หนึ่งพฤศจิกายนนี้
อือฮึ
แต่ว่าก็ขึ้นอยู่กับความพร้อมของแต่ละที่แล้วก็การฉีดวัคซีนให้กับบุคลากรต่างๆนะ
อืม
เอาละมหาวิทยาลัยเนี่ยเราเข้าใจได้
ครับ
เพราะมันเด็กโต
อา
เป็นวัยรุ่นแล้วนะไม่มีปัญหานะฮะก็ก็ต้องระมัดระวังตัวเองได้อยู่แล้วนะครับ
ใช่ ครับ
แต่ในส่วนของเด็กนักเรียนนะฮะก็ตั้งเป้าจะเปิดหนึ่งพฤศจิกายนนี้เช่นเดียวกันนะฮะแล้วก็ขึ้นอยู่กับความพร้อมของแต่ละโรงเรียนเช่นเดียวกันเพราะว่ามันพร้อมไม่เท่ากันเนี่ยบางพื้นที่พร้อมแล้วก็เปิดบางพื้นที่ยังไม่พร้อมก็ยังไม่ต้องเปิดนะฮะ
อืม อือฮึ อืม ครับ
แล้วในส่วนของการฉีดวัคซีนนะให้กับลูกหลานน่ะ
อืม
เด็กๆนะฮะตั้งแต่เด็กๆอายุตั้งแต่สิบสองปีขึ้นไปเนี่ย เห็นว่าฉีดไปแล้วประมาณ หนึ่งล้านหนึ่งแสนสามหมื่น คน
ครับ
แต่ที่ยังไม่ฉีดเนี่ยทางกระทรวงศึกษาธิการก็จะ สำรวจแล้วก็จะนำมาฉีดทุกคน
อือฮึ
แล้วก็บอกว่าส่วนคำถามว่าเด็กอายุเด็กชายอายุระหว่าง สิบสองถึงสิบหก ปีจะต้องฉีดไฟเซอร์เข็มสองหรือไม่นี่ก็รอตัดสินใจอีกครั้ง
อืม ครับ
ผมฟังที่ท่านรองโฆษกอธิบายแล้วแถลงข่าวแล้วผมก็ได้แต่สะท้อนใจ
อือฮึ
รองโฆษกลืมไปหรือเปล่าว่า มันมีเด็กอีกชุดหนึ่งนะ
ครับ
ป หนึ่งถึงป หกอ่ะ
อืม
ที่อายุเขาไม่ถึงเกณฑ์ที่จะได้ฉีดวัคซีนอ่ะ
ครับ
นะฮะอายุ
อืม
มาตั้งแต่สามขวบสี่ขวบนะอนุบาลเนี่ยจนถึงสิบเอ็ดปี
อืม ครับ
คุณไม่เห็นพูดถึงเลย
อืม
เออและเด็กกลุ่มนี้เนี่ยเยอะด้วยแล้วก็
ใช่
การระมัดระวังตัวเนี่ยอาจจะเทียบไม่เท่ากับพี่ๆมัธยมอ่ะสิบสองถึงสิบหกอ่ะ
ถูกต้องครับ
แล้วมันก็ไม่ได้ฉีดวัคซีนด้วย
อา
แล้วจะเอายังไงเนี่ยจะเปิดหรือไม่เปิด
อืม
พ่อแม่เขาก็เป็นห่วง
ครับ
ใช่ไหมฮะแต่ก็ไม่มีการพูดถึง
อือฮึ
เออแปลกหรือหรือจะไม่เปิด
ก็นั่นน่ะสิ
ไม่เปิดก็ต้องบอกว่าไม่เปิดไงถูกไหมฮะ
ถูกต้องครับ คือต้องให้ชัดเจนครับ ผู้ปกครองจะได้ เขาเรียกอะไร จะได้ปฏิบัติถูก ต้องได้วางแผนถูกด้วย อืม
ใช่นะฮะเพราะว่าอย่าลืมว่า เอ่อขนาดแค่เราจะไปรวมตัวคือคือพูดง่ายๆคือ ในพื้นที่สีแดงเข้มเนี่ย
อืม ครับ
มีข้อกำหนดว่าห้ามรวมตัวเกินห้าสิบคนอ่ะ
อืม
อ่าผมแสดงว่าสถานการณ์เนี่ยมันรวมตัวกันไม่ได้อยู่แล้วนะแต่ทีนี้เนี่ยถ้าจะเปิดโรงเรียนเนี่ยโอเคละอันนี้ต้องยกเลิกไปข้อกำหนดนี้เนี่ยนะแต่ว่า
ครับ อืม
มันจะปลอดภัยจริงหรือ
อืม
ถูกไหมฮะเพราะว่าอย่างที่
ครับ
ผมเชื่อเลยนะแล้วก็มีคุณหมอหลายคนเชื่อว่าไอ้มาตรการเปิด ประเทศเนี่ย
ครับ
เดี๋ยวสุดท้ายพอเปิดแล้วเนี่ยกลับมาระบาดอีกแน่นอนไม่ต้องคิดอะไรเลยฮะแล้วก็จะต้องกลับมาปิดอีกครั้งก็นั่นไงบอกแล้วว่าเดี๋ยวมันก็
อืมๆ
กลับมาระบาดเหมือนเดิม
อือฮึ
นี่ แล้วมันก็จะมาเทียบเคียงกับกรณีเด็กนักเรียนนี่แหละ
อือ
ถูกไหม
จำได้เลย ก็
เออ